เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม KlassER นะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Tom and Jerry Chase กันนะฮะ ก็วันนี้ก็ เล่น มาหลายตาแล้วนะฮะ <laughs> ก็ถึงเลเวลหกแล้วก็วันนี้ก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ ว่าฝีมือผมเนี่ยจะ รอดหรือไม่รอดนะฮะ <laughs> ก็ เล่นกากพอสมควรนะฮะ ก็ นะ แพ้หลายตาเหมือนกันนะฮะ เกมนี้ก็โหลดฟรีนะฮะ ก็ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดกันได้นะฮะ ทั้งระบบ iOS และก็ระบบ Android นะฮะ ก็ไปโหลดกันได้นะ วันนี้ก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดูกันนะฮะ มาแล้วก็จัดกันเลยนะฮะ แมวนี่ผมจะไม่เล่นนะฮะ เพราะว่าผมเล่นแล้วก็ แพ้ตลอดทุกครั้งนะฮะ มันจะว่ายังไงดี โดนแมวลุมอ่ะ <laughs> ใช่ครับ แมวลุมนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่แมว หนูสิครับ หนูลุมนะฮะ เล่นเป็นแมวนี่หนูลุมนะฮะ แมวนี่มันจะช้านะ โอเค จับคู่แล้ว มันจะช้านะ แล้วก็ เราก็จะโดนหนูปาลูกบอล ขวด จานอะไรใส่เรานะฮะ โดนปาเยอะเลย มันก็สตันนานนะฮะ เนี่ย แพ้ตลอดนะ ก็เลยเล่นเป็นหนูแทนนะฮะ โอเค มาดูตัวละครกันนะ ก็ มา เรามาเล่นตัว original กันนะ โอ้โห มีสามตัวนะที่เล่น original โอเค โจรสลัดเจอรี่แล้วกันเรา เรามีถังดินเป็นโจรสลัดถังดินปืนนะ โอเค ไป กดกันเลยฮะ มา ตาแรกของวันนี้นะฮะ ว่าจะชนะหรือว่าจะแพ้นะ เกมนี้ก็สนุกดีนะฮะ เล่นเพลินๆดี ก็เหมาะกับคนที่ชอบจุกมากๆนะเกมนี้ <laughs> จุกมันดีนะเกมนี้ รอเพื่อนนะฮะ นานจัง นานจัง โอเค ใครเด่นสุดเอ่ย โจรสลัดเจอรี่ ใครเนี่ย <laughs> โอ้โห สองตัวนะฮะ ไม่ใช่ผมนะ โอเคฮะ เราก็มีหน้าที่ ปล่อยฮะ ปล่อยหุ่นยนต์หนูไปสำรวจหา seed นะฮะ โอเค เก็บ อี เอ็กซ์ พี โอเค เราเจอ seed แล้ว ก้อนหนึ่งก้อนนะฮะ ไปสำรวจที่ชั้นต่อไปกัน ชั้นนี้มีแล้วนะ โอเค เพื่อนก็เจอแล้วนะ โอเค เราสำรวจชั้นนี้กัน มีเปล่า เฮ้ยข้างบนนี้ไม่แน่นะ โอเค เจอสี่ชิ้นนะฮะ เฮ้ย ประตูพังนะ ข้างนอกนี้มีไหม ไม่มีนะข้างนอกนี้ โอเค สไลด์ไปเนี่ย เก้าแปด เจ็ดเนี่ยมันก็จะมีเวลานะฮะในการสำรวจ เขาก็จะนับถอยหลังนะโอ้โหสองตัวโอเคปบแล้วนะฮะ ปบอะไรวะเนี่ย พูดภาษาอะไรเนี่ย โอเค ไปฮะจังหวะนี้ อุ้ย กระโดดข้ามเฉย ไป
A teammate has been caught.
ไปครับ โอเค หารูที่ใกล้ที่สุดโอเคข้างล่างนี้เอง โอเคนะ โอเคดันนะ ดันกดรัวๆฮะ กดรัวๆฮะเพื่อนโดนจับแล้วตัวหนึ่ง โดนแล้ว
Teammate has been tied.
โอ้โหเพื่อนโดนมัด ใส่จรวดแล้วฮะ เดี๋ยวไปช่วยนะเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยโอเคกำลังผลักอยู่กำลังผลักซีดอยู่ ก็จะเสร็จแล้ว โอเคน่าจะเพื่อนน่ากำลังจะไปช่วยนะ
A teammate has been rescued.
โอเคเพื่อนไปช่วยได้ละ เอ้ยเฮ้ยมีตัวมา มีตัวมามีตัวมาโอเคสองตัวเลยโอเคไม่เอานะไม่เอา เฮ้ย เฮ้ยโดนลูกโป่ง เฮ้ย โอเค นี่ฮะ นี่ฮะ <laughs> นี่มาดิ นี่มาดิโอ้โหประตูพังฮะโอเคจังหวะนี้ยังไง ยังไงดึงฮะ โอเค มาฮะมาดิ KlassER นักจูกสายเทพนะฮะมาดิครับ โอ้โหเนี่ย โดนลูกโป่งก็เพราะไอ้แมวเนี่ย มันเป่าลูกโป่งใส่เราโอเค วิ่งฮะ อืม ไปครับไปช่วยเพื่อนเราก็ อืมพังเละเทะโอ้โหจก อะไรวะเนี่ย KlassER คลาสคลาสเล่นอะไรกัน โอเคไปอะ โหไข่ปลามาเนี่ย
Teammate has pushed away.
เอาละฮะ
A teammate has been tied.
เฮ้ยเจอแล้วชิ้นหนึ่งโอ้โหอยู่ข้างบนนี้ เฮ้ยเพื่อนโดนมัดนะ กำลังไปช่วยนะ รอแป๊บ รอแป๊บ กำลังไปช่วยเพื่อน โอเค เราชีตก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อน ผักครับผัก อืม
Teammate has been caught.
เหลือสามสิบแปดวินะ เพื่อนกำลังจะบิน <laughs> โอเคกำลังไปเพื่อน แป๊บหนึ่งโอ้โหสองตัวแล้วโดน อื้อหือ ไม่ครับ ไม่ครับ กำลังมา ไปอะ โอ้โห โดนจนได้นะ อือหือ ช่วยที ช่วยทีเพื่อน โอ้ย เฮ้ย เพื่อนทำไมยืนนิ่งล่ะ โอ้โห เพื่อน โอเค เพื่อนไม่นิ่งนะ โห แพ้แน่นอนนะ ตานี้แพ้อีกแล้ว เนี่ย มันเฝ้าอยู่ ช่วยทีเพื่อน
A teammate has been dispatched.
โอ้ เพื่อนไปแล้ว เพื่อน เพื่อน เอ้ย เราเหลือสิบสามวิเองเพื่อน โอ้ เพื่อนไม่ช่วยเลยฮะ เพื่อนกลัวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพื่อนไม่ช่วยเฉยเลย โอเค ช่วยตัวนอกก่อนก็ได้นะ โอ้ มันจะไปแล้ว เพื่อนช่วยทีเพื่อน ไอ้หนูทำอะไรหนู โอ้โห ไปจนได้ฮะ โอเคครับ แมวซะนะ <laughs> โอ้แพ้ไปนะฮะ อือหือ นี่นะฮะความกาก <laughs> เอาใหม่กันอีกครั้งหนึ่งฮะไม่ยอมนะฮะ เป็นหนูฮะ มา เราจะไม่ยอมแพ้นะฮะเราต้องชนะให้ได้ครับ แพ้มาเยอะแล้ว มา โอเคเราเป็นตัว original นะฮะเจอรี่ฮะ โอเคนะ รอเพื่อนกดนะ อืม กดดิเพื่อน ก็เจอรี่เนี่ย แต่ตัวก็ skill ต่างกันนะฮะ นี่ไงครับอย่างสองตัวนี้ครับก็น่าจะเป็นนักสืบนะเจอรี่นักสืบก็จะมี item ต่างๆต่างกันนะฮะก็ เหมือนตัวผมเนี่ยก็จะมี item นะค้อนทุบนะฮะ <laughs> hammer ทอมทุบค้อนทุบนะฮะ โอเคใครเด่นสุด เจอรี่ฮะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
มา เอาจริงนะฮะตานี้ ไป ส่งไอ้หนูหุ่นยนต์กันเฮ้ยมาแล้วครับมันมาทีมเห็นเลยฮะ โอเค สำรวจชั้นนี้กัน อืมโอเคเก็บ อี เอ็กซ์ พี ก่อน ไป มีไหมเอ่ย อุ๊ย อะไรเนี่ย เอ้ยชั้นนี้ไม่เจอซีดเลย มาชั้นสองฮะ มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ยชั้นนี้ เอ้ยชั้นนี้ก็ไม่มี
About to grab the
โอเคฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่เป็นไงเล่า จับนักเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีใส่ตัวสิ นี่ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า นี่ไม่ยอมนะฮะตอนนี้เราเอาจริงฮะ อุ้ย วิ่งครับ เรามี skill วิ่งเร็วนะ วิ่งครับ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ช่วยเพื่อนกัน โอเค อุ้ยไปกิน กินนมเฉยโอเค โอเคนะ เสร็จแล้วชิ้นหนึ่ง แถวนี้มีไหมซีดไม่มีนะฮะ โอเค ไปดันชิ้นข้างล่างกันนะฮะ มีซีดชิ้นหนึ่ง ไปฮะ ควางไปก่อน โอเค กดครับ ไม่ยอมครับ ตอนนี้ไม่ยอม ตอนนี้เราต้องชนะ โอเคครับ เฮ้ย โดนกับดักหนูแล้ว ใช่ไหม โอเคเพื่อน ค้นหา ไป ไปกันต่อเพื่อน เราจะไปดันช่วย เนี่ยเพื่อน เอ้ย ผิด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  โอเค ดันนะ ดัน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  โอเค กินนมนะ กินนมก่อน ไปครับ ไปที่ชั้นสองกันนะ มีชีสชิ้นหนึ่ง ไปครับ เฮ้ย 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 โอเค โอเคครับ ทำลายรูครับจังหวะนี้ ไปดิฮะ โอเค เอา กดท่าทำไมวะ ข่วงครับ ข่วง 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 โหม ไม่มา ไม่มา ข่วงครับ เอ้ย เอ้ย ข่วง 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 มันมีไว้ให้ข่วงฮะ มาดิ มาดิ ไอ้ทอม มาดิ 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 ไอ้ทอม ข่วงครับ ข่วง โอเคครับ นี่เลย อืม เอ็ม วี พี โอเค ชนะจนได้นะ โอเคครับ ตานี้เอาคืนอย่างสะสมนะฮะ อืม เวลเจ็ดเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สนุกกันไหมครับเพื่อนๆวันถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับก็ ถ้าอยากให้ผมเล่นอีกครั้งก็ คอมเมนต์กันใต้คลิปกันได้เลยนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ